สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมไฮไลท์การแข่งขันของพรพันธ์เกิดปราดนะครับ ในเกมที่ออร์แลนโดวาคิรีต้องพบกับแอตแลนตาทีมอันดับสูงกว่าเจอกับอันดับต่ำกว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วพรพันธ์เซตมาจังหวะหัวเสาฝั่งขวาครับ โอ้โห ปาดแบบสวยๆเลยครับ จังหวะนี้พรพันธ์ถือว่าโดดเด่นมากโดยเฉพาะการขุดบอลนะครับ ช่วยเซฟจังหวะสำคัญให้กับออร์แลนโดได้เยอะเลยดูจังหวะนี้ยกขึ้นมาแล้วฝั่งซ้ายหยอดหยอดอีกแล้วครับ เข้าขากันมากนะ แล้วบอลหนักๆบ้างครับ พรพันธ์เซฟสวย แล้วต้องเล่นจังหวะแก้ครับ ครอมบี แล้วฟาดมาจังหวะนี้ลิโบโรเหนียวครับ เอาละครับ ครอมบี โอ้ยตีวางๆแต่ว่าทะลุลงไปเลยครับ แม่แต้มนี้สุดยอดครับ ดูอีกหนึ่งจังหวะโยโอ้ยบอลสองพรพันธ์รับสวยมากเอาละครับ ครอมบี ครอมบีฟาดอีกหนึ่งจังหวะได้ไหมยังไม่ได้ครับ แล้วดูแอตแลนตาครับไม่ลงครับติดบล็อก โอ้โหบล็อกสวยครับ และพรพันธ์เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟติดต่อกันสามแต้มนะครับ ตอนนี้แล้วบอลเร็วมาก็ยังไม่ผ่าน เอาละครับบอลหัวเสามาต้องวางวางพรพันธ์ยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีจบเลยครับ จังหวะนี้ หนักหน่วงครับครอมบีสุดยอดจริงๆนะครับ และดูบอลพันธ์เซตบอลเร็วอีกแล้วครับ มีทุกจังหวะให้เห็นอีกครั้งหนึ่งไหมยกขึ้นมาหลอกบล็อกจังหวะนี้อุ้ยคนเดียวเอาอยู่ไหมยังเอาอยู่ครับแล้วต้องตีวางๆมาดูบอลพันหลอกไหมหลอกไพ่แล้วให้ฝั่งนี้จบไหมยังไม่จบครับโอ้โหหนักเอาเรื่องแล้วฟาดมาคืนอุ้ยอุ้ยออกครับจังหวะนี้โอ้โหตีหนักตีแรงใช่เล่นเลยครับแม่ดูครับต้องปรบมือเลยครับโอ้โหกดดันคู่แข่งด้วยเลยครับสำหรับออร์แลนโดวาคิรีแล้วบอลพันวิ่งเซตอาเบอร์ครอมบีชอบชอบอุ้ยตีสวยมากอุ้ยบอลโค้งลงสวยเลยครับอาเบอร์ครอมบีมือหนักมือแรงนะครับแล้วจังหวะเสิร์ฟเอ้าเสิร์ฟเอสได้อีกครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับเซตแรกนำอยู่ สิบเก้าต่อเก้า คะแนนเสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาละครับต้องวิ่งเซตแล้วรับบอลไม่ดีแบบนี้ก็จบเลยครับโอ้โหยี่สิบต่อเก้าแต้มถือว่าค่อนข้างขาดสำหรับเกมนี้นะครับ และก็ไม่น่าเชื่อด้วยว่าทางฝั่งออร์แลนโดเนี่ยจะฟอร์มดีแบบฮึดขึ้นมา และดูพรพันธ์ยกครอมบีตลอดเลยครับ โอ้โห ต้องชมจริงๆครับ พรพันธ์เกิดปราด จังหวะรับบอลจังหวะเซฟเนี่ยมีให้เห็นและดูครับ แทบไม่ต้องวิ่งแล้วรับบอลแรกดีแบบนี้ เอาละครับแอตแลนตาบ้างหัวเสาฝั่งขวาฟาดมายังรับพรพันธ์อีกแล้วครับ ดูครับ เป็นพรพันธ์นะครับ โอ้โห รับจังหวะเมื่อกี้เหลือรับประทานจริงๆครับ เอาละดูดูฝั่งนี้รับได้อีกแล้วครับบอลพันนอนเซตนั่งเซตแล้วหยอดมาจบไหมยังไม่ได้ ต้องแก้ตีแก้มาครับ เอาละครับพรพันยกขึ้นมาไหลหลังหยอดอุ้ยยังไม่ได้แต้ม โอ้โหได้แต้มครับ โอ้มุมกล้องเนี่ยมันเหมือนว่าบอลยังลงอยู่ในสนามครับ แต่ว่าจังหวะผิดพลาดกันเองครับแอตแลนตาแล้วบอลพันวิ่งเซตจ่ายสามเมตรอาเบอร์ครอมบีตีวางๆครับและดูจังหวะนี้ฟาดขึ้นมาแล้วโอ้โห ต้องยอมเลยครับ ไม่หนักหน่วงครับแอตแลนตาก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าแต้มเนี่ยออร์แลนโดนำยี่สิบสามต่อสิบสองแล้วครับ ดูจังหวะนี้เสิร์ฟมาแล้วหยดหยอดพรพันธ์ยกไหลหลังโอ้ยสวยจริงๆครับ โอ้เหมือนซ้อมกันมาสามปีจังหวะนี้ เข้าขากันดีเหลือเกินครับและดูอีกหนึ่งจังหวะรับบอลแรกพรพันธ์ยกครอมบีฟาดตามสเต็ปแต่ว่ายังไม่ได้แต้ม เอาอีกครั้งหนึ่งครับพรพันธ์ยกแล้วไหลหลังจังหวะนี้ยังไม่ได้เอาละครับเซตขึ้นมาแล้วบอลเร็วบ้างโอ้ต้องยอมครับ ช่องว่างเบอร์เรอร์เลยครับเมื่อกี้ ดูกันต่อครับพรพันธ์ยืนเซตแบบนี้ของชอบเลยครับโอ้โหก็จบเกมในเซตแรกนะครับเป็นออร์แลนโดที่เอาชนะไปได้แบบสวยสดงดงามต่อกันที่เซตที่สองครับจังหวะนี้ยกฟาดโอ้โห โอ้โหหัวเสาฝั่งซ้าย หนักครับหนักหน่วงจริงๆหนักหน่วงมาก อ่ะตามกันต่อครับยกขึ้นมาพรพันธ์เซตบอลเร็ว โอ้โหเข้าขากันจังเลยครับฝึกซ้อมกันยังไงครับปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวเซตย้ายไปใหม่จะไม่เข้าขากันขนาดนี้ครับแต่นี่ดูพรพันธ์เล่นแล้ว smooth ละมุนตามากๆนะครับแต่ว่าโดนจังหวะนี้ไปเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับบล็อคแตก อ่ะดูครับอ่าอเลนตาเสิร์ฟมาบ้างรับพรพันธ์ว่าไงเล่นบอลเร็วพรพันธ์รองได้ครอมบีทันครับอุ้ยทันแล้วแก้ได้ไหมจังหวะนี้เอาข้ามด้วยเอาละครับแต้มนี้จะเป็นของใครต้องมาลุ้นกันโอ้ยเป็นแต้มของออร์แลนโดครับ โอ้ติดบล็อกครับจังหวะนี้สวยจริงๆครับ อือเป็นบอลแก้นะครับจังหวะเมื่อกี้แล้วดูครอมบีรับ under มาครับตีได้ไหมตีมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับยังรับสวยมากแล้วตีคืนไหมตีคืนมาเหมือนกันครอมบีรับสวยพรพันธ์ขอบอลแล้วฝั่งซ้ายฟาดมายังไม่ได้ครับพรพันธ์วิ่งมาเซตแล้วครอมบีสามเมตรกลางอู้ยังไม่ได้อู้พุ่งรับฟาดจังหวะนี้ยังรับสวยพรพันธ์ยกให้สามเมตรกลางอีกครั้งหนึ่งจบเลยครับ โอ้โหเจอบอลสามเมตรกลางเข้าไป หนักหนาสาหัสแล้วครับตอนนี้ ยกมาแล้วฟาดยังไม่ได้เอาละครับยกมาพรพันธ์พรพันธ์ยกไหลหลังไม่ได้ครับโอ้ยบอลออก เป็นแต้มของออร์แลนโดวาคิรีครับนำอยู่ห้าต่อสองคะแนน และดูเสิร์ฟจังหวะนี้โอ้เสิร์ฟดีอีกแล้วครับกราเบอร์ครอมบี มือหนักทุกคนเลยครับสำหรับออร์แลนโดแล้วเสิร์ฟมาแล้วอืมฉลับเน็ตเอาละครับยกขึ้นมาแล้วหัวเสาเหมือนโดนดักแล้วครับโอ้โหบราวครับจังหวะนี้ดักบอลสวยมากๆแม่ต้องชมเลยครับ ดูอีกช็อตหนึ่งครับ แล้วไหลวิ่งไหลหลังมาอ้อมโอ้อ้อมไกลเหลือเกินครับตีโค้งเมื่อกี้ ตีโค้งไกลเกินไปครับจังหวะเสียเลย โอ้โหนำห่างๆนะครับสิบต่อสี่ดูบอลพันให้ใครไหลหลังไหมให้หัวเสาฝั่งซ้ายครับของชอบโรครู้ใจกันเป็นอย่างดีครับจังหวะนี้ อีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟมาเอาละแอตแลนตาอุ้ยตวัดพรพันธ์ under under ต้องแก้ครับ จังหวะนี้แต้มจะเป็นของใครครับจะเป็นของใครฟาดมารับสวยมากเอาละครับแล้วฟาดคืนจบอีกแล้วครับ โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ ฟาดจังหวะนี้ แล้วเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ก็ กินกันไปอีกครับเป็นพรพันธ์อีกต่างหากที่เสิร์ฟได้ เสิร์ฟ ace ไปแล้วครับหนึ่งคะแนนเกมนี้ เราดูอีกครั้งหนึ่งครับแล้วฟาดมาพรพันธ์รองไว้ได้สวยมากๆอาเบอร์ครอมบีตีไม่ได้ครับดูบอลพันธ์พรพันธ์ยกมาฟาดบอลเร็วจบอีกแล้วครับ โอ้โหแต้มที่สิบเจ็ดครับสวยงามมากๆแต้มนี้ มาตามดูกันต่อครับตีมาจังหวะนี้รับล้นๆเอาละของชอบของหวานบอลพันเลยครอมบี้ แม่ โหดนะครับครอมบีเนี่ย หลังจากเล่นดีเกาหลีมาเนี่ยก็ย้ายมามาอเมริกาแล้วโหดเอาเรื่องเลยครับ ดูความแตกต่างลีกเกาหลีกับลีกอเมริกาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับโดยเฉพาะ speed เกมเนี่ยดูครับจังหวะนี้มีลูกเล่นแพรวๆหลากหลายมากปกติในลีกเกาหลีผมจะเห็นแค่พรพันธ์เซตให้กับอเบอร์ครอมบีคนเดียวต้องตีผ่านบล็อกสถานเดียวให้ได้ ดูจังหวะนี้ครับยกขึ้นมาแล้วลีกอเมริกาเนี่ยแจกได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสามเมตรกลางไหลหลังบอลเร็วทำได้หมดดูจังหวะนี้พรพันธ์ยกขึ้นมาไหลหลังสวยเลยครับ แต่ว่าโอกครับน่าเสียดาย โอ้โห ก็ยังไล่มาอยู่ครับแอตแลนตาสิบห้าต่อยี่สิบสามพรพันธ์ยกขึ้นมาบอลเร็วอีกครั้งหนึ่งให้ไหมให้บอลเหมือนเดิมครับแล้วโอ้โหตวัด เหมือนรู้ใจกันเลยครับตวัดจังหวะนี้สุดสวยเลยครับ เอาดูกันต่อครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาฟาดมาโอ้ลงด้วย อือพอมีลูกหนักก็ร้อนแรงเหมือนกันนะครับและดูแต้มนี้จับตาให้ดีๆครับ พรพันธ์ยกขึ้นมาหัวเสาอีกแล้วครับโอ้โหโล่งๆเลยตรงนั้น ก็จบเซตที่สองนะครับเป็นฝั่งออร์แลนโดวาคิรีที่ยังเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ถือว่าเป็นในหนึ่งเกมนะที่น่าสนใจเลยมันทั้งคู่อ้าวดูกันต่อครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้พรพันธ์ยกขึ้นมาแล้วบอล นี่นะครับจังหวะ error error แค่จังหวะเดียวจริงๆนะครับเกมนี้ ก็เป็นความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนนะครับ เหมือนเข้ากันไม่สุดเอาดูกันต่อฟาดมาเดอะแบกเลยครับเบอร์สี่ของวาคิรีเนี่ยแล้วอุ้ยจังหวะนี้ ครอมบีครับจะตวัด กลายเป็นว่าเซตสามเนี่ยออกลูกสูสีเลยครับตามหลังอยู่สามคะแนนสำหรับวาคิดี้ เอาละครับจังหวะนี้ฟาดหัวเสา อื้อหือยังไม่ได้แล้วบอลล้นมาแบบนี้ ของชอบไหมของหวานไหมไม่หวานครับโอ้โห นี่มันขมขื่นมากๆครับ <laughs> ออร์แลนโด ไล่มาสี่ต่อหกครับดูครับจังหวะนี้ฟาดหนักๆโอ้โห แหมกะเอาตายเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ตีหนักจริงๆครับแล้วเสิร์ฟหยอดๆมาพรพันธ์ของชอบไหลหลังโอ้ พื้นแตกครับ โอ้ช่างมาดูด่วนครับจังหวะนี้ช่างต้องมาดูด่วนเลยครับพื้นร้าวหรือเปล่า ทุบกันหนักจริงๆพรพันธ์ยกมาสามเมตรกลางครอมบี น่าจะออกครับจังหวะนี้นั่นแหละครับ ก็เป็นแต้มของน้องฝั่งแอตแลนตาแล้วครับ ตอนนี้ออร์แลนโดตามหลังอยู่สี่คะแนนพรพันธ์ยกโอ้ยเล่นสองจังหวะไม่ได้เอาละครับสู้กันหน้าเน็ตจบได้ครับได้แต้มครับจังหวะนี้เป็นแต้มออร์แลนโดครับ ไล่มาเลยครับตอนนี้แล้วดูดูดูฝั่งแอตแลนตาบ้างสามเมตรกลางเขาก็มาเหมือนกันครับ เออโหดทั้งคู่นะครับ และดูจังหวะเสิร์ฟของเราเสิร์ฟมากินไหมกินอีกแล้วครับครอมบีฉวยโอกาสสวยงาม โอ้ลูกเสิร์ฟเป็นทีเด็ดจริงๆของวาคิรีแล้วเสิร์ฟมารับพรพันธ์ยกตัวคอมบียังไม่ได้ แล้วดูแอตแลนตาฟาดมาติดไหมโอ้โห จังหวะไม่ได้ไม่มีตัวรองครับเมื่อกี้ฉลับบล็อกเบาเกินไปพรพันธ์วิ่งเซตกระโดดเซตฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้เหมือนกัน แล้ว under มาแล้วฟาดพรพันธ์ under ขึ้นไปแล้วริโบโร under ตามมา อาเบอร์ครอมบีโอ้ยขาตายกันหมดเลยครับ แซงจนได้นะครับออร์แลนโดวาคิรีในเซตสุดท้ายคือเบียดกันมาตั้งแต่ต้นเซตเลยครับ และดูจังหวะนี้ under มาแล้วต้องตีแก้ครับตีแก้แล้วกลายเป็นว่ากลายเป็นว่ายังโอ้โหเสียแต้มครับ โอ้โหแซงเลยครับออร์แลนโดยี่สิบสาม ยี่สิบสองครับข้างสนามจะวิ่งดีใจกันอยู่แล้วและดูจังหวะนี้สามเมตรกลางติดบล็อก จับบล็อกได้แล้วครับพรพันธ์ยกมาอืมไม่ได้ครับโดนเขารองไว้เหมือนกัน ยกขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้ยังไม่ได้เหมือนกันบอลพันเซตมาข้างหลังบาเบอร์ครอมบีแล้ววิ่งวิ่งวิ่งทันครับยังทันผายมือแล้วครับปล่อยปล่อยของหวานอีกแล้วของหวานมาอีกแล้วฟาดจบเลยครับโอ้โห อุตส่าห์เอาบอลมาตั้งนานครับ แหมเหมือนให้ของหวานกับอ่าออร์แลนโดวาคิรีเลยครับแล้วยกขึ้นมาคนดีคนเดิมจบเลยยังไม่จบครับเอาปล่อยของหวานมาแบบนี้ของหวานคอมบี ยังไม่ได้ครับโอ้โห สงสัยของหวานจะเค็มนิดนึงครับ กินยากเหลือเกิน แล้วจังหวะนี้โอ้โหต้องให้ เอ็ม วี พี เลยครับ หมายเลขสี่ครับ สุดจริงๆครับ ตีแต่ละทีสิบสี่นะครับ ตีแต่ละทีหนักมากๆ ก็เป็นฝั่งของออโรเวคิดี้ครับ เก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับ ผู้เล่นแนวรุกผู้เล่นแนวรับทุกคนเลยรวมถึงพรพันธ์ด้วย แจกจ่ายกันแบบฟรีสไตล์เหลือเกิน